แม่ทัพภาคที่ 2 กระซิบเบาๆทำเขมรผวาทั้งประเทศถ้ายิงก่อนสิ้นชาติแน่ค่ะ โดยแม่ทัพภาคที่ 2 ลั่นหากกัมพูชาเปิดฉากยิงก่อนพร้อมตอบโต้จะไม่พูดคุยแม้แต่คำเดียวยืนยันเราจะไม่ยิงก่อนชี้ไม่มีแผ่นดินประเทศชาติก็อยู่ไม่ได้ 24 มิถุนายนเวลา 16 นาฬิกาค่ะที่สโมสรร่วมเริงชัยกองทัพภาคที่ 2 อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่ 2 เดินทางมารับมอบเครื่องใช้อุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งและผักสดจากกลุ่มองค์กรภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาเพื่อนำไปมอบให้เป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่ 2 กล่าวขอบคุณกลุ่มองค์กรต่างๆที่ร่วมกันมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคในครั้งนี้โดยได้กล่าวว่าตนได้ไปต้อนรับผบ.ทบ.และได้ไปตรวจเยี่ยมกำลังพลที่แนวชายแดนได้เจอพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่มาต้อนรับก็รู้สึกดีใจและเป็นกำลังใจทั้งเด็กเล็กน้องๆเยาวชนโรงเรียนเป็นสิ่งที่ประเทศไทยต้องการประเทศชาติแผ่นดินนี้ต้องการพี่น้องประชาชนมีความเป็นหนึ่งเดียวกันในเวลานี้เราไม่ได้สนใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นสนใจแต่ว่าแผ่นดินต้องเป็นของเราแผ่นดินนี้ต้องไม่สูญไปไหนเราต้องรักษาไว้ให้ลูกหลานของเราตนเข้าใจทุกคนที่มายืนพูดที่นี่พูดได้ไม่นานพูดไปเหมือนกับน้ำตาจะร่วงอะไรสักอย่างหนึ่งตนเข้าใจที่ตนพูดได้เพราะเป็นเจ้าของพื้นที่ตนชินกับความรู้สึกนี้แล้วชินกับน้ำจิตน้ำใจตนอยู่กับประเทศชาติอยู่กับแผ่นดินจะพูดคำว่าแผ่นดินบ่อยมากประเทศชาติยังสู้แผ่นดินไม่ได้ถ้าไม่มีแผ่นดินประเทศชาติก็อยู่ไม่ได้พลโทบุญสินกล่าวว่าสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหมดที่นำมามอบให้ตนจะนำไปมอบให้น้องๆทหารแนวหน้าด้วยมือของตนเองตนยืนยันทหารที่อยู่กับตนปลอดภัยแน่นอนถ้ายิงก่อนตนจะไม่พูดไม่คุยแม้แต่คำเดียวแต่เราก็จะไม่ยิงก่อนเหมือนกันแต่ถ้ายิงก่อนคุณต้องทำใจทุกอย่างเตรียมไว้หมดพร้อมหมดแล้วฉะนั้นให้มั่นใจว่าตนจะพาน้องๆทหารทุกคนทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็สัญญาว่าแผ่นดินนี้ก็ไม่มีไปไหนอยู่กับพวกเราไปตลอดชั่วลูกชั่วหลานต่อมาพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวว่าขณะนี้ขวัญกำลังใจของทหารตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาดีมากสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่พี่น้องประชาชนมอบให้มาตนจะเร่งนำส่งไปถึงมือทหารตามแนวชายแดนแน่นอนส่วนมาตรการควบคุมด่านตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่ออกมาล่าสุดนั้นเป็นเพียงการยกระดับความเข้มข้นของมาตรการแต่ยังคงเปิดให้ประชาชนทั่วไปนั้นเดินทางผ่านแดนได้โดยเฉพาะเรื่องของมนุษยชนผู้ป่วยฉุกเฉินนักเรียนและนักศึกษาสามารถเดินทางผ่านแดนได้ตามปกติค่ะ
ประเทศชาติแผ่นดินนี้ต้องการ พี่น้องประชาชน ที่มีความเป็นหนึ่งเดียวในเวลานี้ เราไม่ได้สนใจว่า อะไรจะเกิดขึ้นแต่สนใจที่ว่าแผ่นดินเนี่ยมันต้องเป็นของเรา แผ่นดินนี้จะต้องไม่สูญไปไหนเราต้องรักษาไว้ให้ลูกหลานของพวกเรา ผมเข้าใจทุกท่านมายืนพูดที่นี่พูดได้ไม่นานหรอกครับ นะครับ ถ้าพูดไปมันเหมือนกับน้ำตาจะร่วงอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมเข้าใจว่าแม้กระทั่ง มีนายพลท่านหนึ่งที่เป็นทหารขึ้นมาก็ พูดไม่ได้เหมือนกัน มีผมพูดได้เพราะว่าผมเป็นเจ้าของพื้นที่ <laughs> ผมชินกับความรู้สึกนี้แล้วนะครับชินกับว่า จิตใจน้ำใจเนี่ยผม อยู่กับประเทศชาติ อยู่กับแผ่นดินผมจะพูดคำว่าแผ่นดิน บ่อยมาก ประเทศชาติยังสู้แผ่นดินไม่ได้ ถ้าไม่มีแผ่นดินเนี่ยประเทศชาติก็อยู่ไม่ได้ไม่มี ดังนั้นแผ่นดินเนี่ย สมัย พระมหากษัตริย์ไทยในอดีตที่ท่านต่อสู้รักษาไว้ให้กับพวกเราเนี่ย แค่นี้นะครับ